สวัสดีครับอริยะชาแนลวันนี้จะไปปั่นข้าวเป็นลานสุดท้ายของปีนี้ครับผม ไปปั่นข้าวครับ งานสุดท้ายของปีนี้ ไปปั่นข้าวใหญ่ครับผม ไปครับไปลุ้นด้วยกันครับผม ไปเลยครับผม
นี่น้ำสั้นไล่ได้ สั้นไล่สิ ไป เออ สั้นไล่ล่างถ้วย
สามสิบ
มดใส่มันถูออกวัด
เสียยังไงเสีย
มันเป็นอีหยัง เสียอย่างเขาไปกินเบียร์แล้วมันแค่ผู้มึงต้มน้ำ
เอามันจังไดเลือดเขาไม่ได้ขึ้นเหล้าอยู่ เอา เราตลาดเด้เราเราขึ้นเหล้าแล้วเราก็หนี
<laughs>
สรุปแล้ว ได้ร้อย ร้อยห้าสอบ ตัวใดสิเฮ็ดอาหารแลงกับไปล่ามไว้ใกล้ๆ เดี๋ยวสร้างเพชรจะขาดไป นี่ร้อยค่ะร้อย
ร้อยบ่
ร้อยพอดี
เนื้อสองสอบเหรอเจ้าสองสอบ
ร้อยพอดีค่ะ
เจ้าสองสอบมันละ เรื่องเขาเนื้อไว้ตัว
สรุปแล้วได้ร้อย
เจ้าเจ้าแล้ว ก็อย่าเจ้าเจ้าสองอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวท่อกันแล้วจี
เออ
อยากได้ไหม
เจ็ดสิบสอง ร้อยสามสอบ ร้อยสามสอบนะประมาณร้อยสามสอบ
เจ้าของสอบเด้สอบเด้สี่สอบตัวสิมาเว้าตัวสอบเป้าไหม โอ้ยอาจารย์สอบเนี่ยนะเอาสอบน้อยๆดอก มันล้ม เจ้าเด้อลูกพี่นั่น เออจักอยู่
อยากมาซากูไปแล้ว กันมาเดี๋ยวว่า
สอบเลยเดี๋ยวน้อยพอสอบเนี่ยเนี่ย
สอบน้อยละไปเอาเนี่ยสอบน้อยเลย
สอบน้อยอันนี้
สอบนึงบอกไป
อันนี้สอบเนี่ยว่าสอบหัวไหนแล้ว
สอบนี่ละสอบนี่ละเนี่ย
น้อยเจ้าเจ้า
สอบนี่ละ
สอบน้อยละ
เออเอานี่สอบเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนี่ย
ผู้วันเสื้อน้ำมันเนาะ
คือกัน
คนเดียวดิ
ละ
ขนาดเขาเจ้าร้อยละห้าเขาเจ้าเสียว่าเขาเจ้าบ่เสียเหลืออันนี้ร้อยละสี่
แถมเราอีกขวดนึงที
หมื่นสองหมื่นล่ะ
ว่าหรอเป็นจักอยู่
ว่าเจ้าของมันซื้อดิ มันเคยเฮ็ดมา
นี่ดีแต่ว่าให้เจ้าสอง
ร้อยสามสอบครับสรุปแล้ว อ่าสรุปวันนี้ครับผม อริยะชาแนล มาปั่นข้าวเป็นลานสุดท้ายแห่งปีครับของปีนี้ครับผม สงสัยจะเป็นลานสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ก็ได้ ลานนี้ก็ได้ข้าว ร้อยสามกระสอบครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพร้อมที่จะ ขนขึ้นรถ กลับบ้านครับผม วันนี้ก็ได้ ร้อย สามกระสอบครับผม อยู่แล้ว ตั้งแต่ว่าเบิดทงนี่เก้าสิบก็ยังห่วย ขัน ขันต่ำเนี่ยเก้าสิบเนี่ย เพราะว่าเขาเจ้าบ่ลดละเศร้ากลัว
แนวเนาะ เจ้าแนวบาดเลยอัดเขาอัดเขาตัวใหม่
เลี้ยวหาอยู่ก็บ่เห็นว่ะ
เราฟื้นหน้านี่โอ้มาถึงแล้วมาซองมาหันแล้วตัวนี่วะหัวกินน้ำจะข้าวกันนะหาแล้วว่าสันได้วะ
เป็นนาที่มาตอนขึ้นรถแล้วแล้วเจ้า บ่สลาดบ่สลาด
มาจอบไปเรื่อย
บ่สลาดเลย ขึ้นเล่าแล้วค่อยมา โอ้ย
ว่าสิมาจอบอยู่วะ
แต่เป็นข่อยนี่ขึ้นแล้วขึ้นเล่าแล้วแล้วก็ใช่มา
พอนพอนบ่ได้จอบบ่ได้
อืมจอบเบิ่งซะกันตัว ยังบ่ได้จีดมันยังบ่ได้โยนฟ้อนเขา
ก็ดีกว่าก็เอามันกินไปเดินนี่แหละ ว่าจะขึ้นมาหานกกินน้ำไปซอมังซะนะใช่ไหมวะ ทีแล้วลงไปซื้อนกกิน
ครับสรุปวันนี้ปั่นข้าวลานสุดท้ายของปีครับผม ของปีนี้ครับ สรุปแล้วก็ได้ ร้อยสามสอบครับผมร้อยสามกระสอบครับผม ครับงานสุดท้ายของปีนี้ครับผมก็ขอบคุณ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม